เบิ่งพี่น้อง คันตะแล่น เบิ่งเนี่ยล่ะ มันเป็นน้ำแข็งนะ มันหนาว เฮ้ย พี่น้องเอ้ยแข็งหมดละ ลบติด-0เอ้ยบ่แม่นติด-0ความหนาวนะ0 องศานะจ๊ะ มื้อนี้ <laughs> พี่ เอ้ยข่อยบ่ได้ย่างลงมาเบิ่งนะจ๊ะโดนละ เพราะว่าอัน มองนี่มอง ผ้าบัวไล่ค่ะมื้อนี้เขาเจ้ามาตัดออกเกลี้ยงตับเลยพี่น้องพุ่นน่ะหกเกิดอยู่ในหูพุ่น เนาะ ข่อยอันมากับพ่อใหญ่มื้อนี้ เห็นบ่มุเจ้าเห็นบ่ เห็ดก็อยู่ในหูพุ่นพี่น้องพุ่นน่ะเห็นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ยเดี๋ยวเด้อ ของใหม่ของใหม่พุ่นน่ะโอ้ย แก่พี่น้องเห็นน่ะ ขั้นแต่เล่น โอ้ยเดี๋ยวเด้อขอโทษหลายๆเด้อมันอยู่ในหูเนาะ เอายาก เฮ้ย เป็นไงพี่น้อง น่าจะไปหาอีกพี่น้องเบิ่ง นี่ข่อยบ่ได้ย่างลงมาดอกเพราะว่าที่แรกกะบ้านสิบ่มีพี่น่ะเห็นบ่ เป็นน้ำแข็ง เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยลืมสวัสดี สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะ <laughs> สาวกาฬสินธุ์มาเก็บเห็ดอัน กับพ่อใหญ่ได้มื้อนี้ มาเก็บเป็น งวดสุดท้ายนะจ๊ะเพราะว่า มื้ออื่นสิเริ่มหิมะลงแล้วพ่อใหญ่ว่ามื้ออื่นหิมะตกนะคะ นี่เห็นปะ หาเบิ่งอีกก็ดูไม่อีกบ่ น้องพุ่นน่ะ แข็ง แข็งเป็นหิมะเลย เอาไปอัน พึ่งตากเอานะจ๊ะนี่ เห็นปะ โอ้เถิด เฮ้ย จ้ะ พวกนี้ <laughs> แต่อีโตนสาดคัก เป็นน้ำแข็งหมดเอาเลิศเอ้ย พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ยอันนี้งามๆอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหันเป็นน้ำแข็งแต่ว่าดอกงามมากเลยเห็นนะ <coughs> เอาเก็บไปเดี๋ยวน้ำแข็งกันละลายนะจ๊ะ <coughs> มันเย็นโอ้ขอโทษด้วยไอ หนาวไอ คอกๆแคกๆเห็นนะเห็นนะ ฮี ข่อยบ่ได้ลงมานะจ๊ะข่อยแล่นไปหาตั้งแต่ขั้นตะแล่นไร เออทรัดขั้นตะแล่นบ่ได้ลงมานี่ นี่จ้ะได้แล้ว นี่เห็นนะเก็บต่อบัดนี้ น้อง โอ้ยเน่าพี่น้องเอ้ย คุณน่ะเน่าหมด ข่อยคิดแต่ว่ามันบ่มีข่อยก็บ่ลงมา ข่อยคิดว่าข่อยเก็บไปหมดแล้วพุ่นนะ อุ้ยเน่าหมดพี่น้องเอ้ย อันใดเน่าก็ถิ่มไว้นะจ๊ะให้มันเกิดปีหน้า อุ้ยเน่า เน่าหมดเอาเลย อันนี้เอาได้อยู่นี่ มันมีอีกอยู่เด้อ พี่ โอ้ยหลายหลายหลายแต่ว่าหัน บ่ได้การนะพี่น้อง นี่เห็นไหม พี่ เน่าถิ่มหมดเป็นน้ำแข็งเน่าถิ่มหมด นี่เห็นว่า จุ่มนี่งามๆอยู่พี่น้องเด้อ นี่ จุ่มนี่งามๆถ่ายรูปกัน นี่นะจ๊ะโอ้ย นี่จ้ะงามๆอยู่เลย พี่น้อง พออีกแล้วโอ้ย พี่ เห็นบ่ <laughs> มันเกิดอีกข่อยบ่ได้ลงมานะจ๊ะพี่น้องโอ้ย เด้ เกิดรอบสองจ้ะ เหลียวไปเห็นอีกอยู่เด้ ย่างกัน ได้ละนี่ ข่อยเหลียวมาเห็นอยู่ใต้อันนี้ เปิดหากันนี่เด้ นี่จ้ะ เห็นบ่ นี่ ขออีกแล้วหนึ่งดอกพี่น้องนี่ อุ้ยเป็นน้ำแข็ง จ้ะ พี่ พออีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเด้อ ซุ่มเข้าเจ้ามาตัดใหม่ อัน เน่าอันนี้เน่า อันนี้เน่าบ่ อันนี้ได้อยู่พี่น้อง มาจ้ะ จ้า <laughs> มีอีกไหม นี่พี่น้อง เจออีกแล้ว นี่จ้ะ เดี๋ยวมาทางหลังนี่ว่ามันเห็นอยู่เดี๋ยว นี่ดิ พอแล้วพอแล้ว โอ้ยดอกน้อยๆเอาคือเก่า ขึ้นอันหนึง พี่อันหนึงพี่น้องโอ้ยนี่ดิ นี่ดิโอ้ นี่เห็นปะ งามงามงาม พี่น้อง งามงามอยู่เลยนี่เห็นปะ งาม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  พี่อันหนึ่ง นะจ๊ะ นี่น้อยๆก็เอาโลด พี่อันหนึ่งเดี๋ยวมาเห็นแล้ว พี่โอ้ย นี่เห็นว่า งามงามเลยจ้านี่ เห็นว่า หาอีกหาอีก มองนี้มองที่มาเอาหลาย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 นั่น มองนี้ที่ว่าเกิดเป็นพืชนะพี่น้อง นี่ จ้ะ หาอีกกันเด้อ เจออีกแล้ว งามๆเลย โอ้ยเกือบมันเหยียบพี่น้องเลยนี่ เห็นบ่ เกือบมันเคยเหยียบมัน โอ้ยเขาเลี้ยวไปเห็นแล้ว ที่ใต้ใบไม้เดี๋ยว นี่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมาเจอแล้ว พี่อันหนึ่ง นี่ โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง ตั้งแต่เล่นของเฮาเนาะค่ะ สมนี่งามๆเลยบ่ทันเป็นน้ำแข็งอยู่พี่น้อง เพราะมันอยู่ใต้ใบไม้เนาะ หาเบิ่งอีก มีอีกไหม เจออีกแล้ว นี่จ้ะ เห็นบ่ ผู้ใดเลี้ยวเห็นเอิ้นข่อยนี่เด้อ โอ้นี่เด็กอันนึงเดี๋ยว โอ้พี่ นี่พี่น้อง โอ้ยอันนี้แม่ อันนี้เน่าแล้ว นี่ พูดอีกอันหนึ่งเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ย นี่เด้ <laughs> นี่ น้อยๆก็เอา นี่จ้ะ เห็นบ่นี่ พี่ เอ้ยสุดยอดสุดยอด นี่ นี่ โอ้ยนี่เน่าแล้ว นี่จ้าเห็นบ่ โอ้ยงาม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 อยู่เลย พ่อใหญ่มาไหนอินตา
What is this then?
Is I don't know this one cannot eat ไหม
It looks like
พ่อใหญ่เอาเห็ดไตเบียมาให้แล้ว Yeah, but it's not darling darling come พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะงามบ่ ก็เห็นอีกอยู่เดี๋ยว หามึงอีกกันเดี๋ยวสิพาไปเก็บ พี่ นี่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  นี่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  นี่จ้า โอ้ they come little little also. นี่ มาเอาพ่อใหญ่ นี่จ้ะพี่น้อง น่าจะ โยเด้อ พ่อใหญ่กับพ่อคือกัน พ่อย่างไก่พ่อใหญ่พ่อเสือเลย ฮะ โอเค เด้ พ่อ นี่นะพี่น้องอู้ดอกไหมอวบๆซะพี่น้องเลย ขึ้นนะ ไปหาพ่อใหญ่ พี่น้อง เป็นน้ำแข็ง โอ้ดอกนี่ไหมพี่น้องเลย เฮ้ยงามๆอยู่เลย เห็นบ่ พี่ซุ่มหนึ่งเดียว ห่างๆนะจ๊ะเพราะว่ามันจะหมดหนามันแล้วนะ มันจะหมดหน้ามันแล้วผลคนเลี้ยวไปเขาเห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ตาเขาเลี้ยวไปไกลๆคุณ พ่อเซย นี่ นี่ พี่อันหนึ่งเดี๋ยว พี่จ้าอันหนึ่ง โอ้ย เริ่มดอกหน่อยแล้วนะจ๊ะเพราะว่ามันสิหมดหนามันละ หาเบิ่งอีกกัน มีอีกไหม น้องได้หนึ่งถังแล้ว คอยอัน ใส่กับขั้นตะเล่นนะให้พ่อใหญ่นางกินกาแฟอยู่นี่ทำไปเก็บต่อจ้ะต่อคลิปเลยจ้ะ